ก็สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้เราก็จะเล่นเกมให้ผมนะ สัตว์ไฮบริดครับผมนะ ในวิธีแรกก็ง่ายๆครับผม เนื่องจาก Roblox เล่นไม่ได้เราก็จะเล่นเกมนี่แหละ เกมนี้เป็นเกมแนวผสมพันธุ์นะครับผม แบบเอาตัวหนึ่งผสมพันธุ์อีกตัวหนึ่ง เอาตัวอะไรดี เอาเป็นมดแล้วกัน นี่มดยอมรับเลย แล้วก็อีกตัวหนึ่งตัวแม่ ตัวแม่อะไรเป็นช้อนเออประมาณนี้แหละ ไม่ใช่ช้อนดิส้อมอืม รวมกันเท่ากับ นี่แหละ ก็จะเป็นเกมนี้แหละนะ แล้วก็สามารถไปเล่นได้สำหรับทีนี้ก็ ก็ไม่มีอะไรมากไปเกมในตำนานนะเนาะ เราจะตัวไหนดีเอาเป็น ส้อม บวก แฮมเบอร์เกอร์ นะส้อมบวกแฮมเบอร์เกอร์เท่ากับ นี่แหละนะ ก็กดยอมรับไปเลย นี่ก็จะเป็น map แบบนี้ให้เราเล่นนะ ให้เราต้องเก็บกล่องอันนี้ไปเรื่อยๆ นี่ รับ item รับ item นี่ประมาณนี้เลย เนื่องจาก Roblox เราเล่นไม่ได้ก็ไม่ต้องเล่นมันนะ จาก bug มันเยอะนะ Roblox นะ เออ เกมก็มีแต่ bug นะ นี่ก็ได้อัพนะว่าเราจะอัพอะไรนะ อัพเป็น ฮิวแล้วกัน ด้วย มี attack เราไม่ได้อัพ เราต้องใช้ ขวาน ขวานไม้ นี่มันจะคิด นี่ต้นไม้ ไม่ได้ ต้นไม้ทำไม่ได้ มอนเวลหกยังฆ่าไม่ได้ น้อยจังเลย ก็ประมาณนี้เนาะ เกมนี้ก็ไม่มีไว้เจอกันครับ